สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเซียนรุ่นใหญ่นะครับเพื่อนๆ เป็นคลิปของพ่อเพชรนะครับ เด่นบนพ่อเพชรเนาะพ่อเพชรก็ประกบคู่มาให้แล้วนะครับเพื่อนๆ ของอ่าเลขเด่นของพ่อเพชรก็ เฉลิมชาติก็เก็บเริ่มเก็บสถิติ มาสามงวดแล้วนะครับเพื่อนๆได้ เข้าทุกงวดเนาะนี่ก็เข้าเก้านะครับมาหลักหน่วยเนาะ อันนี้ก็เข้าเก้านะครับไปหลักหน่วยเหมือนกันเนาะ อันนี้เข้าศูนย์นะครับ จะว่าหลักหน่วยก็ว่าได้นะครับเพราะศูนย์มีทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะ ก็เดินดีนะครับสำหรับเลขเด่นเนาะ ของพ่อเพชรนี่จะแม่นเฉพาะเลขอ่าเด่นบนนะครับเพื่อนๆ ต้องมีมาให้เห็นนะครับ อ่าส่วนตัวเด่นนะครับเพื่อนๆ เลขเด่นที่ พ่อเพชรให้มาเฉลิมชาติก็ได้ลงไปคลิป อ่าแรกๆแล้วเนาะคลิปเริ่มอ่าปล่อยคลิปครั้งแรกก็เริ่มลงให้เลยเนาะ พ่อเพชร ให้เอาไปประกบคู่กันเอาเองนะครับ นี่นะครับที่ พ่อเพชรให้มาเนาะได้ที่สองห้าเก้าเน้นที่สองกับเก้านะครับเพื่อนๆ คลิปนี้พ่อเพชรก็ให้เลขประกบคู่มาแล้วนะครับก็ได้มาน้อยชุดเนาะวันนี้ได้มาน้อยชุดกว่าเดิมนะครับเฉลิมชาติก็เลยจะเอามาลงให้เพื่อนๆได้เอาไป พิจารณากันนะครับ นะครับเดี๋ยวเฉลิมชาติจะเอา ตัวประกบคู่ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พ่อเพชรนะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับ แล้วก็ จับคู่นะครับ จับคู่บนนะครับเพื่อนๆ พ่อเพชรงวดนี้ได้มาแค่เก้าชุดเองนะครับ พ่อเพชรให้มาแค่เก้าชุดนะครับงวดนี้ เก้าหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ดนะครับ เก้าแปดครับ ห้าสี่นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ สองสี่ครับ สองหนึ่งนะครับ สองเจ็ดนะครับ พ่อเพชรให้มา แค่เก้าชุดนะครับงวดนี้เพราะปกติทุกงวดจะได้มาที่สิบสองชุดเนาะ อ่าสิบสองชุดนะครับเพื่อนๆ อ่าได้มาที่สิบสองชุดนะ นะครับ งวดนี้ได้ได้แค่เก้าชุดนะครับพ่อเพชรให้มาแค่เก้าชุดเนาะ แล้วพ่อเพชรก็เน้นไปที่ สองกับเก้านะครับ พ่อเพชรเน้นไปที่สองชุดนะครับเพื่อนๆเน้นไปที่สองเจ็ดนะครับแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เป็นเลขตัวเดิมนะครับ พ่อเพชรเน้นไว้ที่สองชุดนะครับ เลขของพ่อเพชรนี่เป็นเลขบนอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆดูว่าจะมาหรือเปล่าเนาะงวดนี้เลขประกบคู่ของพ่อเพชร ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ชอบตัวประกบคู่ก็สามารถประกบเองได้เลยนะครับ แต่เลขตัวเด่นของพ่อเพชรนี่ตั้งแต่พ่อเพชรให้มานี่ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับตัวเด่นเนาะตัวเด่นบนของพ่อเพชรเซียนรุ่นใหญ่นะครับ งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดก็ออกที่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์เนาะ ส่วนมากของพ่อเพชรจะมาหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆส่วนมากจะมาหลักหน่วยเนาะ อ่าศูนย์ศูนย์สองตัวนี้ก็เป็นหลักหน่วยได้นะครับเป็นหลักหน่วยได้เนาะ เป็นหลักหน่วยได้นะครับ แล้วก็งวดนี้ก็เข้าที่เก้านะครับเก้าหลักหน่วย แล้วก็งวดนี้ก็เข้าที่เก้า เก้าก็มาหลักหน่วยอีกนะครับ ถ้าของพ่อเพชรเดินหลักหน่วยเนาะ เดินหลักหน่วย สูตรสิบหน่วยของเฉลิมชาติก็น่าจะมา หลักสิบหรือเปล่าเพื่อนๆ ของเฉลิมชาติ สิบหน่วยเนาะก็เดินดีนะครับเข้าสิบเข้าหน่วยอยู่ตลอดนะครับ ถ้าของพ่อเพชร มาหลักหน่วยก็ เลขห้าดับหน่วยนะครับเพื่อนๆเหลือสองกับเก้าเนาะ เพราะฉะนั้นก็หันไปดูที่ ถ้าเอาสี่ของเฉลิมชาติรวมก็น่าจะเป็นที่สี่สองหรือเปล่าเพื่อนๆสี่สอง สี่เก้า สี่เก้าไม่มีเนาะเพราะเพชรไม่ได้ลงมาให้ ก็เท่ากับว่าเหลืออยู่สี่สองนะครับ โอ้น่าจะน่าจะประมาณนั้นเนาะ น่าจะประมาณนั้น หรือ อ่า หรือสอง จะมา พอสองชนกับพ่อเพชรเนาะ สองจะมาหลักหน่วยหรือเปล่าเพื่อนๆ เพราะสองมีเนาะ อ่าชนกันที่สองนะครับหลักหน่วยเนาะ ชนกันที่สองนะครับ ครับคลิปนี้เฉลิมชาติก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ